สวัสดีเพื่อนๆกันด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการคอมเมนต์คนไทยนะครับ เราสามารถ คิดคำโพสต์เองได้เลยนะครับ ก็ง่ายๆนะครับ ไม่กี่ขั้นตอนเองนะครับ โดยขั้นตอนแรกนะครับเพื่อนๆมาที่ Google นะครับ จากนั้นก็เพื่อนๆ search หาเว็บไซต์ที่ชื่อว่า KMM นะครับ ขีด ที เอช นะครับ จากนั้นนะครับ ก็ให้เพื่อนๆทำการคลิกเข้าสู่เว็บไซต์ได้เลยนะครับ เมื่อทำการคลิกเข้าสู่เว็บไซต์แล้วนะครับสำหรับสมาชิกใหม่นะครับ หรือใครที่ยังไม่มีสมาชิกนะครับ เราก็มาสมัครสมาชิกได้จากตรงนี้เลยนะครับ จากนั้นนะครับก็ให้เพื่อนๆทำการกรอกข้อมูลให้ครบถ้วนนะครับ แล้วก็อย่าลืมติ๊กถูกสองด้านล่างนี้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นการยืนยันว่าไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัตินะครับ แล้วก็ยอมรับเงื่อนไขการให้บริการนะครับ จากนั้นทำการกดสมัครสมาชิกได้เลยนะครับ เมื่อเพื่อนๆทำการสมัครสมาชิกเสร็จแล้วนะครับ ก็ให้ย้อนกลับมาที่หน้าเข้าสู่ระบบนะครับ แล้วก็ทำการลงชื่อเข้าใช้งานได้เลยนะครับ เมื่อทำการลงชื่อเข้าใช้งานเสร็จแล้วนะครับ ในหน้าแรกของในเว็บไซต์นะครับ ก็จะมีบริการของทางเว็บไซต์นะครับ ที่อยู่ทางด้านซ้ายมือนี้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะมาอธิบายแต่ละรายการให้ฟังนะครับ เพราะบางบริการนะครับ ก็สามารถหารายได้จากทางเว็บไซต์ด้วยนะครับ ด้านบนนี้จะเป็นยอดเงินคงเหลือที่ผมได้เคยเติมไว้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะมาสอนการเติมเงินให้นะครับ ทางเว็บไซต์มีช่องทางการเติมเงินให้เราเลือกหลากหลายช่องทางเลยนะครับ ก็สะดวกมากเลยนะครับ ทีนี้มาดูวิธีการเพิ่มคอมเมนต์คนไทยกันบ้างนะครับ โดยให้เรามาคลิกที่ Facebook นะครับ จากนั้นในส่วนของหมวดหมู่นะครับ ให้เพื่อนๆทำการ เลือกเป็นบริการแนะนำรวดเร็วนะครับ จากนั้นในส่วนของบริการนะครับ ให้ทำการเลื่อนลงมานะครับ ก็จะเจอนะครับคอมเมนต์คนไทยนะครับ แบบนี้นะครับ จากนั้นนะครับให้เพื่อนๆนำลิงก์โพสต์ที่ต้องการนะครับ จะเพิ่มคนเอ่อเพิ่มคอมเมนต์มานะครับ ใส่นะครับ เพียงแค่คลิกตรงวันหรือเวลานะครับ จากนั้นทำการคัดลอกลิงก์มาใส่ในเว็บไซต์นะครับ แล้วให้เพื่อนๆพิมพ์ข้อความที่ต้องการนะครับหนึ่งบรรทัดต่อหนึ่งคอมเมนต์นะครับ เดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูสักสิบคอมเมนต์แล้วกันนะครับ อ่าเช่นแบบนี้นะครับหนึ่งบรรทัดต่อหนึ่งคอมเมนต์นะระบบก็จะทำการคำนวณมานะครับ ว่าเราใช้ทั้งหมดกี่คอมเมนต์นะครับ จากนั้นให้เพื่อนทำการกดสั่งซื้อนะครับ เมื่อทำการสั่งซื้อเสร็จแล้วนะครับ ก็ทางเว็บไซต์ก็จะให้รหัสคำสั่งซื้อเรามาด้วยนะครับ โดยหากเพื่อนๆเกิดปัญหานะครับ ยอดไม่ขึ้นหรือยอดขึ้นช้านะครับ ก็นำรหัสนี้ไปแจ้งแอดมินได้เลยนะครับ ซึ่ง ทางเว็บไซต์ก็จะมีแอดมินนะครับ ที่คอย ตอบปัญหาและแก้ไขเราตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับ แล้วก็จะมีรายละเอียดที่เราได้ซื้อไปนะครับ โดยรายละเอียดพวกนี้นะครับหากเพื่อนๆนะครับ ที่ทำการปิดเว็บไซต์ไปแล้วนะครับ หรือต้องการจะดูย้อนหลังนะครับ สามารถมาดูได้ในประวัติการสั่งซื้อนะครับ ในประวัติการสั่งซื้อนะครับ ก็จะมีเลขอ่าออเดอร์ของเรานะครับ ที่เราได้ที่ทางเว็บไซต์ได้ให้มานะครับ เราสามารถนำรหัสนี้ไปแจ้งแอดมินได้นะครับ โดยหากเราเกิดปัญหานะครับ แล้วก็จะมีรายละเอียดนะครับ ที่เราได้ซื้อไปนะครับ ก็จะเป็นปริมาณค่าบริการแล้วก็ลิงก์นะครับ แล้วก็มีสถานะบอกนะครับ ในช่วงนี้รอดำเนินการนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะมาอธิบายทั้งหมดให้ฟังนะครับ วิธีการเติมเงินนะครับ ก็มาที่เติมเงินนะครับ ก็จะมีช่องทางการเติมเงินให้เราเลือกหลากหลายช่องทางเลยนะครับ ก็จะเป็น คิว อาร์ Code นะครับ อันนี้ก็จะเป็นให้เราเลือกเหมือนกันนะครับ ว่าเราต้องการส อ่า สแกนแบบไหนนะครับ ก็จะเป็นมีทั้งสแกน คิว อาร์ Code เหมือนกันนะครับ True Money กสิกรนะครับ ไทยพาณิชย์นะครับ กรุงศรี มีทุกธนาคารเลยนะครับ หรือบุญเติมก็มีเช่นกันนะครับ และอันนี้ก็จะเป็นแนบสลิปธนาคารนะครับ เมื่อเราทำการโอน อ่า ตามบัญชีนี้เสร็จแล้วก็ให้เราเอาสลิปมาแนบในนี้และทำการยืนยันนะครับ ระบบก็จะทำการเพิ่มเงินให้อัตโนมัติเลยนะครับ แล้วก็จะมีอั่งเปา Wallet นะครับ ให้เรานำลิงก์ไปใส่นะครับ แล้วก็มีคริปโตนะครับ ซึ่งมี อ่า เหรียญให้เราเลือกถึง ห้า เหรียญด้วยกันนะครับ สี่ เหรียญด้วยกันนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นบริการนะครับ ก็จะเป็นบริการทั้งหมดของทางเว็บไซต์นะครับ เราสามารถค้นหาได้นะครับ ว่าเราต้องการ อ่า บริการอะไรนะครับ ก็พิมพ์กันไปนะครับ หรือว่าจะมาเลือกได้นะครับ เพียงแค่กดเข้าไปนะครับ ก็จะมีรายละเอียดบอกนะครับ หากต้องการคำอธิบายมากขึ้นนะครับ ก็สามารถคลิกได้จากด้านหลังนี้นะครับ หรือต้องการสั่งซื้อก็สามารถกดได้จากตรงนี้เลยนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นบริการแนะนำเพื่อนนะครับ บริการนี้ก็ดีนะครับสำหรับคนที่ต้องการนะครับ อ่า หารายได้เสริมนะครับ ก็จะเป็นบริ อ่า บริการเราจะได้อัตราค่าแนะนำนะครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ จากยอดที่คนที่เราแนะนำไปนะครับ ได้ใช้บริการนะครับ ก็เพียงแค่คัดลอกลิงก์ อ่า ตรงนี้ไปนะครับ แล้วก็ส่งต่อนะครับ หาก อ่า เพื่อนเรานะครับที่แนะนำไปนะครับ ได้ทำการสมัครจากลิงก์นี้นะครับ เราก็จะได้ ห้าเปอร์เซ็นต์ จากอัตราทั้งหมดนะครับ ก็จะมีบอกนะครับว่ามีคนสมัครจากลิงก์นี้กี่คนแล้วนะครับ แล้วมีรายได้รวมเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้เรายังไม่ได้เบิกอีกเท่าไหร่นะครับ ก็ลองไปลองทำตามกันดูได้นะครับ ยิ่งมีเพื่อนเยอะนะครับ ก็ยิ่งได้ยอดเยอะนะครับ อย่างผมก็ได้มา หกพัน กว่าแล้วนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันผ่านทางช่องทางมือถือนะครับ ก็ตอนนี้ก็จะมี อ่า ทาง Google Play นะครับสำหรับ Android นะครับ ตอนนี้ส่วนของ อ่า Apple นะครับ ก็ยังการอัปเดตกันอยู่นะครับ ก็สะดวกนะครับสำหรับแอปพลิเคชันนะครับ ทีนี้มาดูวิธีการติดต่อแอดมินกันบ้างนะครับ โดยให้เรามาคลิกที่หน้าแรกเลยนะครับ ก็จะมีนะครับติดต่อแอดมินอยู่ด้านบนนะครับ การติดต่อแอดมินก็จะมีทางสองช่องทางนะครับ ก็จะเป็นทาง ไลน์ ไอ ดี นะครับ ก็แอดไปได้ตามนี้เลยนะครับ หรือตัวช่วยเหลือนะครับ ตัวช่วยเหลือนะครับ ก็ให้เราเลือกเป็น อ่า หัวข้อเรื่องนะครับ เกี่ยวกับการ การสั่งซื้อ การเติมเงินหรือว่าอะไรนะครับ แล้วให้ใส่รหัส อ่า ออเดอร์ของเราไปนะครับ จากนั้นก็ให้ทำการเลือกนะครับว่าเกิดปัญหาอะไรนะครับ หรือต้องการให้ทำอะไรนะครับ แล้วก็พิมพ์สาเหตุไปได้นะครับ หรือต้องการอธิบายอะไรนะครับ หรือสามารถแนบรูปได้เช่นกันนะครับ ก็เพื่อนๆสามารถ อ่า แนบรูปไปได้เลยนะครับ ถ้ามีนะครับ จากนั้นทำการกดส่งตั๋วนะครับ แอดมินก็จะทำการมาตอบอยู่ด้านข้างนี้นะครับ ทีนี้ก็มาดูกันบ้างนะครับว่า อ่า บริการที่เราได้สั่งซื้อไปขึ้นหรือยังนะครับ อ่าตอนนี้เวลาก็ผ่านไปไม่ถึง ห้า นาทีแล้วนะครับ ก็จะมีคอมเมนต์นะครับ คนไทยทั้งหมดนะครับที่มาคอมเมนต์เรานะครับ ตามที่เราได้สั่งซื้อไปนะครับ หากใครนะครับที่สนใจนะครับ ก็ลองทำตามกันดูได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนี้นะครับ เพื่อนๆก็สามารถสมัครและเข้าสู่เว็บไซต์ได้จากลิงก์ด้านล่างเลยนะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ